ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน The Lord of the Rings The Rings of Power Season 2 ตอนที่ 8 ตอนจบแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่คาสดูมดูลินได้ลงมาหาดีซาเมียรักของเขาด้วยความเป็นห่วงดีซาได้บอกว่าพ่อของท่านเขาเป็นบ้าไปแล้วแหวนควบคุมเขาในไม่ช้าพ่อของท่านจะปลดปล่อยอสูรออกมาท่านต้องหยุดเขาให้ได้ดูลินก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ดูลินเมื่อเข้าใจเช่นนั้นแล้วเขาก็บอกดีซาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงมาที่ข้างล่างอย่างเด็ดขาดดูลินได้ลงมาแล้วเขาก็พบพ่อของเขาที่กำลังใช้เครื่องกระทุ้งหินเปิดผนังถ้ำอยู่ดูลินห้ามยังไงพ่อของเขาก็ไม่ฟังดูลินบอกให้พ่อของเขาถอดแหวนพ่อของเขาก็ไม่ยอมถอดพ่อของดูลินคิดเพียงอย่างเดียวทรัพย์สมบัติกำลังรอพวกเราอยู่ ทันทีที่ผนังถ้ำถูกเปิดออกก็เผยให้เห็นถ้ำขนาดยักษ์ข้างในพบสายแร่มิทริลอยู่มากมายมหาศาลพ่อของดูลินได้พูดว่าเห็นไหมล่ะดูลินลูกพ่อข้างล่างมันมีสมบัติมหาศาลอยู่ที่นี่จริงๆทันใดนั้นอสูรบัลล็อกพร้อมกับเปลวเพลิงก็โผล่ออกมามันได้ใช้แส้ไฟลากราชาคนแคระลงไปแต่ว่าโชคดีราชาคนแคระยังรอดมาได้ อสูรบัลล็อกพยายามปีนขึ้นมามันได้ใช้ดาบเพลิงฟันดูลินจนปลิวและในวาระสุดท้ายของชีวิตเหมือนราชาคนแคระจะคิดได้เขาได้ถอดแหวนและหลุดออกจากการครอบงำของมันราชาคนแคระได้พูดกับดูลินลูกชายของเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่าเจ้าแข็งแกร่งพอแล้วลูกข้าราชาดูลิน ว่าแล้วราชาคนแคระก็คว้าขวานกระโดดฟันอสูรบัลล็อกทันทีที่ดาบเพลิงปะทะกับขวานเหล็กก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงจนทำให้หินถล่มลงมาปิดถ้ำ ส่วนทางด้านนูเมนอร์หลังจากที่ราชินีมีเลียวได้กลับมาเป็นกษัตริย์ฟาราซอนก็หาเรื่องกลั่นแกล้งมีเลียวจนได้หลังจากที่ฟาราซอนได้ดูลูกแก้วพาเลนเทียแล้วเห็นซาวรอนฟาราซอนก็เอาเรื่องนี้ประกาศทุกคนฟาราซอนได้หาว่ามีเลียวได้ร่วมมือกับซาวรอนเธอเลยรู้เรื่องว่านูเมนอร์จะจมน้ำประชาชนทุกคนพอฟังเช่นนั้นก็ตกใจหาว่ามีเลียวเป็นพวกกับซาวรอนฟาราซอนได้นำเรื่องนี้ไปติดประกาศแล้วก็จับทุกคนที่สนับสนุนมีเลียว เอเลียนเมื่อเธอรู้เช่นนั้นเธอก็รีบนำเรื่องนี้มาบอกเอเลนดิลพ่อของเธอว่าให้รีบหนีไปก่อนที่ทหารของฟาราซอนจะมาตามตัวจับ เอเลนดิลเมื่อเขารู้เช่นนั้นแทนที่เขาจะหนีเอเลนดิลกลับมาหาราชินีมีเลียวและบอกให้เธอรีบหนีไปพร้อมกับเขาแต่ถ้าว่ามีเลียวเธอไม่ยอมหนีไปเธอบอกว่าชะตาชีวิตของเธออยู่ที่นี่และเธอก็ได้มอบดาบให้กับเอเลนดิลดาบนาซิลเปลวเพลิงสีขาวติดตัวเอเลนดิลไปด้วยมีเลียวได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเอเลนดิลชะตาชีวิตของท่านไม่ได้อยู่ที่นูเมนอร์ท่านจงออกเดินทางเถอะไปในที่ที่ท่านต้องการจะไปท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านควรจะไปที่ไหน ส่วนทางด้านอาณาจักรรูนชายแก่ก็เดินตามหาโนริและป๊อปปี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งเข้ามาในหมู่บ้านของพวกสตัวชายแก่ไม่พบใครอยู่ที่นี่เลยเหมือนที่นี่เป็นหมู่บ้านร้างข้าวของก็กระจัดกระจาย ทันใดนั้นพ่อมดมืดก็โผล่ออกมาก็พูดจาหวานล้อมให้ชายแก่มาอยู่กับเขาก็บอกว่าพวกเราพวกอิสตาพวกเราทั้งอาดาแห่งนี้มีเพียงแค่5คนเท่านั้นมาร่วมมือกับข้าเถิดสหายอิสตาของข้า ว่าแล้วพวกเกาดิมก็โผล่ออกมาพร้อมกับจับโนริและทุกคนเป็นตัวประกันพวกเกาดิมบังคับให้พ่อมดมืดทำตามคำสัญญาที่ให้กับพวกเขาพวกเขาเป็นถึงกษัตริย์ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะฆ่าโนริและคนที่นี่ให้ตายหมดพ่อมดมืดไม่เห็นเช่นนั้นเขาก็โกรธมากก็ซัดพลังจากไม้เท้ากระแทกใส่อสูรหน้ากากเกาดิมจนปลิวไปแทงกับไม้ที่ปักอยู่บนผนังจนตายอนาถ และพ่อมดมืดก็คิดว่าการทำแบบนี้จะซื้อใจทุกคนที่นี่ได้เพราะเขาช่วยจัดการพวกเกาดิมกลายเป็นว่าทุกคนที่นี่ยิ่งไม่ไว้ใจพ่อมดมืดเข้าไปใหญ่ฆ่าคนก็คือฆ่าคนพ่อมดมืดเมื่อเขาเห็นเช่นนั้นเขาก็ขี้เกียจที่จะเล่นละครตบตาแซงเป็นคนดีเขาได้ใช้พลังระเบิดเนินผาและบังคับหินให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนที่จะปล่อยหินให้ตกลงมาทับคนที่นี่ให้ตายหมด ชายแก่เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็ใช้พลังต้านก้อนหินเอาไว้ไม่ให้หล่นลงมาและพ่อมดมืดก็พูดกับชายแก่ว่ามาร่วมมือกับเราเถอะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเซารอนกำลังมีอำนาจยากที่ใครจะต่อกรข้าจะรอการตัดสินใจของท่าน ว่าแล้วพ่อมดมืดเขาก็จากไปจากที่นี่ ส่วนทางด้านเซารอนเขาก็ทรมานคิริบินบออย่างหนักก็ยิงธนูใส่คิริบินบอทั้งแขนทั้งขากะไม่เอาถึงตายเพื่อเค้นถามคิริบินบอว่าเอาแหวนมนุษย์ทั้ง9วงเอาไปซ่อนเอาไว้ที่ไหนแต่ถ้าว่าเซารอนเค้นถามคิริบินบอยังไงคิริบินบอก็ไม่ยอมบอกกับเซารอนแถมคิริบินบอยังหัวเราะเยาะใส่เซารอนด้วยจนเซารอนพุ่งหอกแทงเข้าที่อกของคิริบินบอทันทีในวาระสุดท้ายของชีวิตคิริบินบอได้บอกกับเซารอนว่าแหวนเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นเจ้าของแหวนเหรอเซารอนแหวนน่ะมันใช้เจ้ามันบงการเจ้าเองซะมากกว่าข้าทำนายในอนาคตเจ้าเองก็จะตายเพราะแหวนและแหวนแค่วงเดียวเท่านั้นมันก็ฆ่าเจ้าได้แล้ว เซารอนเมื่อเขาฟังเช่นนั้นเขาก็ทำหน้านิ่งแต่จิตของเซารอนโกรธแค้นคิริบินบอมากว่าแล้วเซารอนก็สังหารคิริบินบอทันที ต่อจากนั้นพวกออกก็เข้ามาที่นี่และพวกมันก็ถามทันทีว่าเจ้าคือเซารอนใช่ไหม ส่วนทางด้านเมืองเอเลกิออนกองทัพออกก็บุกเข้ามาที่นี่เป็นจำนวนมากใครขวางทางพวกมันพวกมันฆ่าตายหมดกาลาเดียวแนะนำพวกเอลที่เหลือที่ยังมีชีวิตรอดหนีออกไปจากเอเลกิออนซึ่งเอลที่ตามกาลาเดียวไปส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงไม่เช่นนั้นก็เป็นเด็กกาลาเดียวได้พาทุกคนหนีออกมาทางอุโมงค์จนกระทั่งออกมานอกเมืองแต่ว่าพวกออกได้ตามมาดักขบวนของกาลาเดียวเอาไว้กาลาเดียวก็เลยเสนอพาเธอไปพบกับอาดาเธอมีแหวนหากอาดาได้รับสิ่งนี้เขาคงล้มเลิกการโจมตีเอเรกิออน ส่วนทางด้านเมืองเพลาเกียถิ่นเก่าของนูเมนอร์อิซินดูก็ยังคงคิดถึงเอสทิกและอิซินดูก็ล่ำลากับทีโอเขาจะเดินทางกลับนูเมนอร์แต่พอทีโอออกไปเอสทิกก็ได้กลับเข้ามาเธอรักฮาเกนคู่มั่นเก่าของเธอไม่ได้เพราะตอนนี้เธอรักอิซินดูไปแล้วว่าแล้วทั้งคู่ก็จูบกันและอิซินดูก็ชวนเอสทิกไปอยู่ที่นูเมนอร์กับเขา ทันทีที่เรือของนูเมนอร์เดินทางมาถึงนี่เคเมนลูกชายของฟาราซอนก็ได้เข้ามาอิซินดูเมื่อเขาเห็นเช่นนั้นเขาก็ดีใจมากอิซินดูเคยช่วยชีวิตเคเมนในเหตุการณ์เรือถูกเผาแต่ว่าทันทีที่อิซินดูจะพาเอสทิกขึ้นเรือเคเมนก็บอกว่าไม่ได้พวกชั้นต่ำจะต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นอิซินดูโกรธมากจะเล่นงานเคเมนเคเมนก็บอกว่าสถานการณ์ของนูเมนอร์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วราชินีมีเลียวไม่ใช่กษัตริย์อีกต่อไปพ่อของข้าตอนนี้ก็คือกษัตริย์และเอเลนดิลพ่อของเจ้าก็ไม่ใช่กัปตันเรืออีกต่อไปด้วย เคเมนได้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าประชาชนในเพลาเกียทุกคนจะต้องจ่ายส่วยให้กับนูเมนอร์เพลาเกียต่อไปจะกลายไปเป็นเมืองหน้าด่านของนูเมนอร์จะมีป้อมทหารถูกสร้างขึ้นที่นี่ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องรับใช้นูเมนอร์เท่านั้น ส่วนทางด้านกาลาเดียวพวกออกก็พาเธอมาพบกับอาดากาลาเดียวยอมแลกแหวนมนุษย์ทั้ง9วงเพื่อให้อาดายอมถอยทัพออกไปแต่ขอให้อาดาจงจำไว้จงใช้แหวนเพื่อฆ่าเซารอนทันทีที่อาดาหันหน้ามาหากาลาเดียวกาลาเดียวก็ตกใจมากอาดาผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอูรุบิดาของพวกออกปกติอาดาจะมีสีผิวที่ซีดเผือกรอยแผลเป็นเต็มตัวแต่บัดนี้อาดาได้กลับมาเป็นปกติเพราะอำนาจแห่งแหวนเอลมณีสีขาวที่ช่วยเยียวยาร่างกายของอาดาและไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นที่ถูกรักษาแต่จิตใจอันดำมืดของอาดาก็ถูกรักษาด้วยเดิมทีนานมาแล้วอาดาเคยเป็นเอลฟ์แต่ทว่าถูกมอร์กอตทรมานจนกลายไปเป็นอูรุและอาดาก็เริ่มจำได้ความทรงจำที่ตอนที่เขายังคงเป็นเอลฟ์และหน้าที่ที่เขาควรจะทำอาดาได้ถอดแหวนมณีสีขาวคืนให้กับกาลาเดียวและร่างกายของอาดาก็กลับมาเป็นอูรุอีกครั้งอาดาได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกาลาเดียวว่าทั้งออกและเอลฟ์จะจัดการกับเซารอนให้ได้และหลังจากนั้นอาดาจะพาลูกๆของเขาเหล่าออกทั้งหลายกลับคืนสู่มอดอร์ไม่ขอยุ่งกับเอลฟ์และมนุษย์อีกต่อไป ต่อจากนั้นก็มีออกตัวหนึ่งถูกหามเข้ามาเซารอนเป็นคนทำร้ายมันแต่พออาดาเข้าไปใกล้ๆเท่านั้นออกตัวนี้ก็แทงเข้าที่ตัวของอาดาทันทีมันได้บอกว่าข้ามีนายคนใหม่แล้วหลอดแห่งความมืดเขาได้กลับมา ว่าแล้วออกที่อยู่แถวนั้นก็รุมแทงอาดาจนตายสภาพไม่ต่างจากตอนที่เซารอนถูกพวกออกฆ่าเมื่อในอดีตอาดาได้พูดแต่ว่าลูกๆข้าเจ้าเป็นอะไร ในวินาทีที่อาดากำลังจะสิ้นชีวิตเซารอนก็ได้เดินเข้ามาและมองหน้าอาดาด้วยความนิ่งเฉยต่อจากนั้นเซารอนก็เดินเข้าไปหากาลาเดียวก็ได้บอกให้กาลาเดียวส่งแหวนทั้งหมดมาให้กับเขาแล้วเขาจะไว้ชีวิตกาลาเดียว และยิ่งเซารอนได้เห็นแหวนเอลมณีสีขาวแหวนที่คิลิบินบอได้สร้างจากความรู้ของเซารอนและแอบสร้างมันขึ้นมาเซารอนก็ยิ่งอยากจะได้แหวนเอลของกาลาเดียวมากต่อจากนั้นทั้งคู่ก็เลยเข้าต่อสู้กัน ส่วนทางด้านเอลรอนกับกิลกาลัดพวกเขาก็โดนพวกออกจับพวกออกเผาทุกอย่างในเอลิกิออนตามคำสั่งของเซารอนโดยเฉพาะตำราความรู้ที่สะสมกันมาอย่างช้านานของกิลิบินบอซึ่งเอลรอนเสียใจมากตำราพวกนี้มันคือคลังความรู้หาไม่ได้อีกต่อไปแล้วเอลรอนยอมให้ฆ่าเขาดีกว่าเผาพวกตำราแต่ทว่าต่อจากนั้นกองทัพคนแคระก็บุกเข้ามาที่นี่เอลรอนและทุกคนจึงสามารถตีโต้และขับไล่กองทัพของออกออกไปจากเอลิกิออนได้แต่ระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ดูลินไม่ได้มาด้วยดูลินจะต้องอยู่ที่คาสดูมเพื่อทำพิธีศพให้กับพ่อของเขา ส่วนทางด้านกาลาเดียวเธอยังคงต่อสู้กับเซารอนอยู่เซารอนเก่งมากขนาดแม่ทัพเอลอย่างกาลาเดียวยังต้านทานกำลังของเซารอนไม่ได้พร้อมทั้งเซารอนยังได้ใช้เวทมนต์ลวงจิตหลอกให้กาลาเดียวมองเห็นเซารอนเป็นใครต่อใครและลอบทำร้ายเธอเซารอนได้บอกว่าจิตของเขากับจิตของกาลาเดียวสื่อถึงกันความคิดในใจของกาลาเดียวเซารอนเขารู้ทั้งหมดประตูของเซารอนเปิดรับกาลาเดียวเสมอเขาอยากจะให้กาลาเดียวมาสวมมงกุฎและนั่งอยู่ข้างๆบัลลังก์ของเขาเซารอนจะกล่อมยังไงกาลาเดียวเธอก็ไม่ยอมฟังพร้อมทั้งเธอยังเชื่อว่าเซารอนไม่มีทางยึดครองมิดเดิลเอิร์ธได้เหล่าเสรีชนที่นี่จะต่อต้านเซารอนตลอดไป ว่าแล้วเซารอนก็เอามงกุฎของมอร์กอตแทงเข้าที่อกของกาลาเดียวพอกาลาเดียวล้มลงเซารอนก็ชิงแหวนทั้ง9ของมนุษย์มาแต่ทว่ายังเหลืออีกหนึ่งวงที่เซารอนยังไม่ได้นั่นก็คือแหวนเอลมณีสีขาวที่อยู่กับกาลาเดียวกาลาเดียวรู้ว่าเธอกำลังจะเสียแหวนกาลาเดียวเลยยอมปล่อยตัวเองให้หล่นจากหน้าผาเพื่อให้พ้นเงื้อมือของเซารอน หลังจากนั้นเอลรอน กิลกาลัดและอารอนเดียก็ตามมาช่วยกาลาเดียวพิษจากบาดแผลของมงกุฎของมอร์กอตได้ทำร้ายกาลาเดียวอย่างรุนแรงไม่ใช่แค่ร่างกายจากภายนอกแต่รวมไปถึงการทำร้ายภายในถึงจิตใจ กิลกาลัดก็พยายามใช้พลังจากแหวนมณีสีน้ำเงินช่วยกาลาเดียวเอาไว้แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผลกาลาเดียวต้องตายแน่ๆเอลรอนเมื่อเขารู้เช่นนั้นเขาก็ยอมเสียสัจจะของตัวเองเอลรอนเคยสัญญากับตัวเองแล้วว่าเขาจะไม่ยอมยุ่งเกี่ยวกับแหวนหรือว่าอำนาจใดๆของเซารอนอย่างเด็ดขาดแต่งานนี้เอลรอนจะไม่ยุ่งก็ไม่ได้ทันทีที่เอลรอนยอมใส่แหวนมณีสีขาวมันก็ช่วยรักษากาลาเดียวให้รอดชีวิตทันที ส่วนทางด้านโนริและชายแก่มันก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องแยกกันแล้วโนริและป๊อปปี้พร้อมด้วยชาวเผ่าสตัวพวกเขาจะเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่หลังจากที่หมู่บ้านของพวกเขาถูกพ่อมดมืดทำลายว่าแล้วโนริก็กล่าวคำอำลาพร้อมน้ำตาให้กับชายแก่ ส่วนทางด้านชายแก่เขาก็ได้พบกิ่งไม้แห้งๆกิ่งหนึ่งเขารู้ทันทีว่านี่ก็คือไม้เท้าของเขา ต่อจากนั้นชายแก่ก็เดินทางย้อนกลับมาและได้พบกับทอมบอบาดิวชายแก่ได้พูดกับทอมว่านี่คือภารกิจแรกของเราใช่ไหมไม่ใช่การตามหาไม้เท้าแต่ทว่ามันคือการตามหามิตรภาพ ทอมก็ได้แต่ยิ้มและเขาก็ตอบว่าพ่อมดไม่ต้องตามหาไม้เท้าแต่ไม้เท้าจะมาหาพ่อมดต่อจากนั้นชายแก่ก็พูดขึ้นว่าชื่อของเราแกนดับแกนดับคือชื่อของเรา หลังจากนั้นชายแก่ก็ได้รู้แล้วว่าเขาเองมีชื่อว่าแกนดับและแล้วแกนดับและทอมเขาก็ได้นั่งร้องเพลงร่วมกัน
Is try and build something new.
ท้ายที่สุดใน The Rings of Power ซีซั่น 2 จะจบลง เรื่องราวต่อไปในซีซั่น 3 จะเป็นอย่างไรต่อไป ดูลินที่ขึ้นมาเป็นราชาคนแคระคนใหม่ก็ได้ถูกต่อต้านจากลอร์ดคนแคระเผ่าอื่นๆ หาว่าดูลินไม่ได้ถูกแต่งตั้งอย่างสุจริตจากราชาคนแคระคนเก่า ความกระด้างกระเดืองในครั้งนี้ ดูลินจะจัดการกับมันยังไง และแหวนของคนแคระที่ยังเหลืออยู่ที่ดูลิน ดูลินจะใช้มันหรือไม่ ส่วนทางด้านอิซินดูที่จะต้องจากเอสติกไปเพื่อกลับไปดูที่นูเมนอร์ว่าพ่อของเขาเอเลนดิลนั้นเป็นยังไงบ้าง ส่วนทางด้านราชินีมีเลียวในตอนนี้ เธอได้ถูกฟาราซอนจองจำและนูเมนอร์จะจมน้ำตามคำทำนายของเธอหรือไม่ ส่วนทางด้านเอเลนดิลพ่อของอิซิดูเขาก็ได้ออกเดินทางเพื่อทำภารกิจตามชะตาชีวิตของเขา ส่วนทางด้านพ่อมดมืดเขาจะได้พบกับเซารอนต่อไปยังไง ส่วนทางด้านกาลาเดียวพอเธอฟื้นขึ้นมากาลาเดียวก็ได้พบว่าเธอได้ขึ้นมาอยู่ดินแดนทางตอนเหนือด้วยพลังจากแหวนเอลทั้ง3วงมันได้สร้างขอบเขตแห่งแสงปัดเป่าความชั่วร้ายและความมืดมิดของเซารอน ทั้งกาลาเดียวกิลกาลัดและเอลรอนพวกเขาจะต้องตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะนำพาชีวิตของเอลที่เหลือไปในทิศทางไหนจะออกไปสู้กับเซารอนหรือปักหลักป้องกันกองทัพของเซารอนอยู่ที่นี่และอนาคตของมิดเดิลเอิร์ธจะเป็นอย่างไรต่อไปและแผนใหม่ของเซารอนที่จะรวบรวมมิดเดิลเอิร์ธให้กลายไปเป็นหนึ่งเดียวตามเจตจำนงของเซารอนนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าเอ้ยแต่ถ้าว่าจบไปแล้วนะครับซีซั่น 2 ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับซีซั่น 3แต่ว่าตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับจบแล้วนะครับซีซั่น 2 ไปแล้วครับเพื่อนๆจุ๊บๆไปแล้วจบ